So สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ มีหลายคนถามมานะคะ หายไปไหนวันนี้จะมาทบทวนเรื่องของแกมมาให้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนแกมมาทบทวนใหม่นะคะใหม่หมดเลย ใครลืมไปแล้วกลับมาคราวนี้ใหม่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพามาแต่งประโยคแล้วก็แกมมาด้วยนะคะ อันดับแรกในการเรียนแกมมานะคะ เป็นพื้นฐานเลย ภาษาเยอรมันสำหรับคนเริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือคนเริ่มใหม่เลยนะคะ จะต้องเรียนอะไรก่อนนะคะ นั่นก็คือขอแนะนำเลยนะคะ ให้ทุกคนเรียนประธานก่อนจำได้ไหมประธานของเรามีใครบ้าง คนที่หนึ่งคือ ฉัน ฉันในภาษาเยอรมันก็คือ ich นั่นเองจำได้ไหมคะคนที่สองเธอ เธอ เธอคือใครคะ du นะคะ แล้วคนที่สามล่ะ เขาผู้ชาย เขาผู้ชายคนนี้หนึ่งคนนะคะ ฝั่งนี้จะหนึ่งคนนะ ตรงนี้นะคะ เขาผู้ชายคืออะไรเอ่ย er นะคะ แล้วเขาผู้หญิงล่ะ <laughs> มีล่ะด้วยนะคะ เขาผู้หญิง ก็คือ sie เขียนตัวเล็กนะคะ จากนั้นมาฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนี้คือสองคนขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือพวกเรา พวกเราในภาษาเยอรมันคืออะไรคะ wir นะคะ wir นั่นเองอ่ะ จากนั้นค่ะ แล้วพวกเธอ พวกเธอล่ะ คืออะไรเอ่ย สามารถพิมพ์มาข้างล่างได้เลยนะคะ สามารถพิมพ์มาได้เลยนะ พวกเธอคือ ihr เขียนตัวเล็กนะคะ นะ ถ้าไม่ขึ้นต้นประโยคเราจะเขียนตัวเล็กนะคะ แล้วก็คุณ พวกคุณมีสองเวอร์ชันคุณและก็พวกคุณล่ะคะคำว่า Sie ต้องเป็นตัวใหญ่นะคะ นั่นก็คือเขียนตัวใหญ่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใหญ่เสมอนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ พวกเขาทั้งหลายก็คือ sie ที่เขียนตัวเล็กนั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้เราจะค่อนข้างเขาเรียกว่าแยกกันยากนิดนึงนะคะสำหรับตัวที่มีชื่อว่า sie sie แล้วก็ sie เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าคำเหล่านี้นะคะ มันต่างกันยังไงหรือเราใช้ตอนไหนนะคะ หรือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า sie ผู้หญิงหรือ sie คุณหรือพวกคุณหรือ sie เขาทั้งหลายนะคะ ตัวนี้จะเป็นขั้นต่อไปนะคะเริ่มต้นอ่ะพื้นฐานเขียนไว้ด้วยเดี๋ยวลืมนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ จากนั้นเราจะไปดูกันค่ะ แล้วเวลาเราเรียนแกมมาใช่ไหมคะ เราต้องรู้ตัวนี้ก่อน ถ้าเรารู้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราจะสามารถค่อยๆแต่งประโยคได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราต้องไปท่องนะคะ ตัวที่มีชื่อว่า การผันค่ะนะคะประธานเนี่ยจะต้องผันกับคำกริยาเสมอผันตัวนี้นะคะ ก็คือทุกคนจะต้องท่องให้ได้นะคะ นั่นก็คือเราจะจับ ich du er sie es ตัวนี้ลงมานะคะ จับตรงมาเลย แล้วทีเนี้ยมีการเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือการท่องเพิ่มนะคะ คือการท่องเพิ่มยังไง ich บวกกับ a du จำได้ไหม du มันจะเลื่อนนิดนึงนะคะ บวกกับนะคะ st นะคะ แล้วก็ er บวกกับ er บวกกับ t แล้วก็ c c บวกกับ t เราลืมหนึ่งตัวค่ะ นั่นก็คือมันนะคะโทษทีค่ะ <laughs> มัน อย่าก็คือ s นั่นเองเนาะ มันจะมาจาก das นะคะ แล้วก็บวกกับ t เหมือนกัน พวกนี้จะผันเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะจะบวกกับตัวที่มีชื่อว่า an นะคะ แล้วก็พวกเธอนะคะก็จะบวกกับ an นั่นเอง t t โทษทีค่ะ t นะคะ แล้วก็c ใหญ่ก็จะบวกกับ an แล้วก็ c เล็กก็จะบวกกับ an ทุกคนสังเกตได้ก็คือ c ผู้หญิงนะคะ มันจะมีคู่กับตัว t มันไม่ได้คู่กับ an แล้วพวกคุณเนี่ยมันเขียนตัวใหญ่มันจะคู่กับ an ใช่ไหมคะ ส่วนพวกเขาทั้งหลายเนี่ยมันจะเขียนตัวเล็กแล้วก็คู่กับ an ด้วย ตรงนี้จะเป็นข้อที่แตกต่างหรือแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ So ขอยืดนิดนึง ja genau so ungefähr โอเค จากนั้นพอเราได้ตัวนี้แล้วเราท่อง ich คู่กับ a du s t r c แล้วก็ s 3 ตัวนี้ใช้เหมือนกันเลย เห็นไหมใช้ตัว t นะคะ จากนั้น wir คู่กับ an ihr คู่กับ t แล้วก็ sie คู่กับ an 2 ตัวนี้ เราต้องท่องตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะไปต่อได้ จากนั้นค่ะ พอเราท่องได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งประโยคกันค่ะ แต่งประโยคเนี่ยเราต้องมีชื่อว่าหรือว่าเรียกว่านะคะเราต้องรู้คำศัพท์มานิดหน่อยนะคะในการแต่งประโยค พอเราท่องตัวเนี้ยคำศัพท์ก็คือเราต้องเรียนเป็นอันดับแรกเลย เวลาเรียนภาษาต่างชาติมันต้องเรียนคำศัพท์อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเราจะจับมาแต่งประโยคเนี่ยเราต้องเรียนเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เนาะ สมมุติว่าอันเนี้ยคือประธานใช่ไหมคะ อันเนี้ยคือคำกริยา จากนั้นเนี่ยเราจะเอาประธานแล้วก็กริยาเนี่ยมาผสมกันนะคะ เราจะต้องรู้จักคำกริยาตัวหนึ่งนะคะ เช่นมันมีเยอะแหละนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องจับมาตัวหนึ่ง เช่นคำว่า gehen แบบเนี้ยนะคะคำกริยาก็คือคำที่มันมี an อยู่ข้างหลังเพื่อเตรียมผันนะคะ มันจะมีการผันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเอาคำว่า gehen ตัวนี้เราจะบอกว่าฉันไปใช่ไหมคะ ฉันไปทุกคนจะต้องมีการตัด an ออกนะคะ เราก็จะเอามันก็จะเหลือแค่ตัว g e h มันจะเหลือตัวนี้นะคะขอเป็นสีแดงแล้วกัน มันจะเหลือตัวนี้นะคะ ให้เอาตัวนี้ลงมาก่อนนะคะ ฉันในภาษาเยอรมันเราก็มาดูค่ะอาฉันคือ ich นะคะ ich เนาะฉันคือ ich ฉันเราgehen เนี่ยแปลว่าอะไรนะจำได้ไหม แปลว่า ไป นะคะ gehen แปลว่าไป แล้วทีเนี้ยไปฉันไปเราอยากจะบอกว่าฉันไปอ่ะเลื่อนนิดนึงนะคะเราอยากจะบอกว่า ฉันไปโรงเรียนนะคะ ฉันก็คือ ich ไปละคะ ไปนี่ไงคะ เราได้ละ ไปก็คือ เราจะจับมาแค่ตัวสีแดงเท่านั้นนะคะ เราก็จะใช้ g นะคะ แล้วเราก็มาดูตารางของเราค่ะ ตารางของเรา ich เดี๋ยวโทษทีนะคะตารางของเราเนี่ยคือ ich มันคู่กับ a ใช่ไหมคะ เราก็จะมีการจับ a เนี่ยลงมาเติมตรงที่เราจะแต่งประโยคนะคะ นั่นก็คือ a ตรงนี้เลยค่ะ a นะคะ เพราะว่า ich มันคู่กับ a นะคะ So ja genau ich มันคู่กับ a เห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ich นะคะ ich คู่กับ a เนาะ ตรงนี้มันเลยจะต้องมีการเติม a เพราะว่า a คู่กับ ich ตรงนี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเราจะต้องรู้มีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ คำศัพท์ต้องเรียนนะคะ ไม่เรียนจำคำศัพท์ไม่ได้เราก็ไม่รู้จะแต่งประโยคยังไงนะคะคำศัพท์มีเยอะแยะมากมายเลยของYouTube ตรงนี้ของภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ ก็ยังมีคำศัพท์เป็นหลายร้อยเลยนะคะ หรือว่ามีหนังสือขายด้วย <laughs> ถ้าใครอยากได้มีหนังสือขายด้วยนะคะคำศัพท์เนี่ยก็คือ ich gehe gehe ไปโรงเรียนทีนี้คำว่าโรงเรียน โรงเรียนนะคะก็คือไปโรงเรียนเนี่ยจะมีPräposition อยู่ข้างหน้านั่นก็คือ zur Schule นะคะหรือ in die Schule ก็ได้นะคะมันใช้ได้2อันแล้วก็มีการเติมจุดนะคะ อันนี้คือการแต่งประโยคง่ายๆนะคะ จากนั้นค่ะเราอยากจะบอกว่าประโยคอื่นบ้าง เราอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเริ่มขึ้นไปข้างบน เราอยากจะบอกว่าพวกเราจะไปไหนดี จะไปหาเธอพวกเราจะไปหาเธอนะคะ พวกเราเราก็มาดูค่ะ พวกเราก็คือ wir นะคะ จากนั้นเราก็จับ g มาค่ะ g ตรงนี้ g นะคะ จากนั้นเราก็มาดูค่ะว่า wir มันคู่กับอะไรนะคะ wir คู่กับนี่ค่ะ พวกเรา an เราก็มาเติม an ตรงนี้เลยค่ะ เราเอารากมันมาแล้วนะคะ รากมันคือ g g a a h นะคะ เราก็จะมีการเติม an ลงไปนะคะ เติม an จากนั้นนะ สีแดง en ลงไป จากนั้นค่ะเราก็จะมีการหาคำว่าหาเธอทีเนี้ยไปหาเธอ ไปหาเธอก็คือ zu dir นั่นเองนะคะ Wir gehen zu dir พวกเราจะไปหาเธอ เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะเราก็เรียนคำศัพท์คำว่าอะไรดี gehen ง่ายเกินไป เอาคำว่า trinken ละกัน trinken แปลว่าอะไรเอ่ย trinken trinken แปลว่า ดื่มนะคะ ดื่ม ทีเนี้ยเราก็ตัด en ออก เราจะให้มันเหลือแค่ราก รากก็คือ T R E N K เท่านั้นนะคะ ที่เป็นรากอยู่ตอนนี้นะคะ เอารากมันมาก่อน เขาเรียกว่า Stamm เนาะ โอเค จากนั้นค่ะ พอเราได้รากมาละ เราอยากจะบอกว่า ฉันชอบดื่มเบียร์เดี๋ยวนะ ภาษาไทยคือ ฉันชอบดื่มเบียร์ อยากนะคะ ฉันก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราก็เปลี่ยนมาเป็น ฉันคือขอเลื่อนนิดนึงนะคะ ขอเลื่อนลงข้างล่างนะจึ๊บอ่าฮะฉันก็คือ ich นะคะ ดื่ม เราต้องเอาคำว่าดื่มมาก่อนนะคะ ภาษาเยอรมันกับภาษาไทยไม่เหมือนกันเนาะ เราก็จะคำว่า trink มาถึงตรงนี้สีแดงใช่ไหมคะ ich เนี่ยมันคู่กับอะไรเอ่ย เมื่อกี้เราทำไปแล้ว ich คู่กับ a นะคะ ก็จะเป็น ich trinke นะคะ ตรงนี้ ich คู่กับ a นะ ich trinke ชอบในภาษาเยอรมันคือ gern แล้วก็ใส่คำว่าเบียร์ เบียร์อันไหนฉันดื่มหมด เพราะฉะนั้นจะไม่มีการเติม das นะคะ เพราะฉะนั้น ich trinke gern Bier จบ <laughs> ชอบมันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย ชอบมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้ว trinken ดื่มเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 เพราะเป็นการกระทำ คำกริยาคือการกระทำนะคะ so จากนั้นค่ะ เราอยากจะบอกว่า เธอชอบดื่ม ดื่มอะไรดี ดื่มอะไรดีคะ น้ำ เธอชอบดื่มน้ำอ่ะ เธอชอบดื่มน้ำ เดี๋ยวนะ เธอชอบดื่มน้ำนะคะ เธอก็คือ du du ชอบ ชอบเอาไว้ตำแหน่งที่ 3 เหมือนตัวนี้เลยนะคะ gern เอาไว้ตำแหน่งที่ 3 แล้วก็เอาดื่มมาก่อน trink จากนั้นเรา trink มาแล้ว du มันไม่ได้คู่กับ a นะคะ du มันคู่กับอะไรคะ เราขึ้นไปดูตัวที่เราผันไว้ ตัวที่เราท่องไว้ du อ่ะ du คู่กับ st นะคะ ตรงนี้ st ตรงนี้นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเติมตัว st ตรงนี้นะคะ S T นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Stamm หรือว่ารากของมัน เราก็ใส่รากของมันลงไปนะคะโอเค du trinkst อ่ะฮะ gern จากนั้น แล้วก็น้ำในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ยน้ำหนึ่งสองสามน้ำ Wasser นะคะเอา <laughs> Wasser อือฮึแล้วก็อย่าลืมจุดนะคะ จากนั้นค่ะ ทุกคนทำตอนนี้เราทำเป็นประโยคบอกเล่า ก็คือมันมีคำว่าจุดอยู่ข้างหลัง จุดตัวนี้แปลว่านะ ฉันชอบดื่มน้ำนะ ฉันชอบดื่มเบียร์นะนะคะ แต่ทุกคนอยากจะมาทำให้มันเป็นคำถาม เธอชอบดื่มน้ำไหมนะคะ จากเธอชอบดื่มน้ำนะ จะมาทำให้มันเป็นมาเป็นเธอชอบดื่มน้ำไหม เราจะสลับที่กันค่ะ นั่นก็คือจะเอาคำว่า trinkst มาก่อน ขึ้นต้นประโยคในภาษาเยอรมันจะต้องเขียนตัวใหญ่เสมอนะคะ เราก็จะเอาคำว่า trinkst แล้วก็มี st ใช่ไหมคะนะจะทำให้ดู trinkst แล้วก็เอา du มาค่ะ du ตัวนี้จะต้องเขียนตัวเล็กละ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 1 ของภาษาเยอรมันนะคะ จะต้องเขียนตัวใหญ่ก็คือตัวอักษรตัวใหญ่เสมอนะคะ trinkst du แล้วก็เอา gern Wasser เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยค่ะ gern Wasser นะคะ trinkst du gern Wasser ใส่เครื่องหมายคำถาม อันนี้คือคำถามในภาษาเยอรมันนะคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่ามีคำว่านะ แปลเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ เธอชอบดื่มน้ำนะนะคะ แต่อันเนี้ยเธอชอบดื่มน้ำไหมนะคะ แล้วเวลาตอบตอบยังไงเอ่ย เวลาตอบตอบง่ายๆค่ะ ตัวแรกมันไม่ใช่ wann wie was wo wer warum มันไม่ใช่ตัวนี้นะคะ wann wie นะคะ was wo นะคะมันไม่ใช่กลุ่มนี้ มันไม่ใช่กลุ่มนี้อยู่ข้างหน้านะคะ ก็เขาเรียกว่าW-Fragen นะคะ มันไม่ใช่ตัว W อยู่ข้างหน้า ตัว W W W แบบเนี้ย เวลาเราถามนะคะ ก็คือจะต้องตอบ ja nein ก่อน เราตอบ ja ก็ได้ค่ะ ja เห็นคำว่า gern เราก็ตอบได้ยินคำว่า gern ข้างไหน sehr gern ไว้ก่อนเลย sehr gern นะคะ ja sehr gern อยู่ไหนล่ะ โอ้ เขียนผิดที่ โทษทีค่ะ <laughs> ja trinkst du gern Wasser เนาะ ja sehr gern ja เสร็จแล้วนะคะ เจอ gern ตอบ gern <laughs> ใส่ sehr ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตอบ nein ก็ได้ค่ะ nein nein ถ้าปฏิเสธก็ nein nicht gern ja อันนี้คือชอบนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวนะ คือ ไม่ชอบ เนี่ยมีสองอย่างนี่แหละนะคะ ชอบกับไม่ชอบนะคะ ถ้าชอบก็บอก ja sehr gern เพราะว่ามันมี gern ใช่ไหมคะคำถามมันมี gern เธอชอบดื่มน้ำไหม ja sehr gern หรือว่า nein nicht gern นะคะถ้าไม่มีตัว wann wie was wo wer warum จำได้ไหมเราเคยเรียนละ นั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่า W-Fragen เมื่อไรอย่างไรที่ไหนอะไรนะคะ กี่โมงแล้วราคาเท่าไรคำเหล่านี้นะคะ มันคือตัวที่เราจะไปตอบ ja กับ nein ไม่ได้นะคะ เราต้องตอบเป็นกลุ่มคำตรงนี้นะ ตอบเป็นกลุ่มคำหรือประโยคเท่านั้น ถ้ามีตัว wann wie was wo wer warum อยู่ข้างหน้า จะต้องตอบเป็นกลุ่มคำหรือประโยคเท่านั้น ห้ามตอบนะคะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะ ห้ามตอบใช่หรือไม่ใช่ ใช่ก็คือ ja นั่นเอง ไม่ใช่ก็คือ nein โอเค โอเค ja ตอนนี้เราก็ได้แกรมมาพื้นฐาน อันนี้เราจะเริ่มกันเรื่องของการแต่งประโยคคำถามแล้วนะคะ อันนี้คำถาม ja nein หรือคำถามตอบใช่หรือไม่ใช่นั่นเอง คำถามในภาษาเยอรมันมันจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ นั่นก็คือตอบใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าตอบเป็นประโยคนะคะ หรือกลุ่มคำนั่นเองเนาะ โอเค ตอนนี้เราจะไปเรียนในบทต่อไปนะคะบทนี้เดี๋ยวไปเซิร์ฟให้ทุกคนเนี่ยไปทบทวนก่อนนะคะ สรุปค่ะ อันดับแรกทุกคนจะต้องมีความรู้ในการเรียนแกรมมาไม่ว่าเราจะนั่งเรียนที่โรงเรียนหรือว่าที่ไหนก็ตามที่แบบนั่งแล้วไม่รู้เรื่องนะคะ ตั้งสติดีๆ แล้วก็นะคะ ไปท่องตัวนี้ให้ได้นะคะ ก็คือฉันเธอเขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมัน จากนั้นตารางที่ 2 ที่ทุกคนจะต้องท่องคือท่องตัวนี้ค่ะ ich คู่กับ e du s t er sie s t wir e n ihr t sie sie e n <laughs> โอเค จากนั้นค่ะ แล้วค่อยมาค่อยๆ แต่งประโยคโดยการเรียนคำศัพท์เป็นคู่เป็นคู่ ไปโรงเรียนคือ zur Schule ไปหาเธอคือ zu dir นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้มันสามารถพอจะจำได้ เพราะว่าเราท่องตัวนี้ได้เราก็พอจะทำได้ใช่ไหมคะ แต่ข้างหลังนะคะ ในการเติมข้อมูลข้างหลังตรงนี้ ทุกคนจะต้องท่องเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะคะ ไปโรงเรียนคือ zur Schule ไปหาเธอคือ zu dir นะคะ หรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ ชอบดื่มเบียร์ก็คือ gern Bier นะคะชอบดื่มน้ำก็ gern Wasser เนาะชอบอะไรล่ะ ดื่มน้ำก็ gern Wasser มีอะไรอีกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะพอเราเรียนตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาลองมาทำเป็นคำถามดูค่ะ การถาม du trinkst การบอกนะคะ du trinkst gern Wasser ถามเราก็เปลี่ยนนะคะ จากตัวนี้ ลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนตัวเดี๋ยวนะจะทำเป็นสีให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ แล้วก็ดูเนี่ยก็เอามันไปไว้ข้างหลัง มันก็กลายเป็นคำถามละคำถามในภาษาเยอรมันไม่ยากเลยนะคะ แค่เรารู้เทคนิคแค่นั้นเองก็เป็นคำถามละ ตรงนี้สลับที่กัน อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ โอเค ตรงนี้ไปทบทวนอีกรอบนะคะ แล้วก็ในวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาในเรื่องยากขึ้น <laughs> ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ท่องให้แม่นนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปต้องตัวใหญ่ๆหน่อย ให้ทุกคนเห็น อันนี้ไปท่องนะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ถ้ามีคอมเมนต์หรือว่า <laughs> ถ้ามีคอมเมนต์ ถ้าอยากคอมเมนต์ถามอะไรมา หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรเขียนมาข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอหน้ากับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน Ciao Tschüss.